สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะผมก็พามาเที่ยวตลาดกลางคืน
อ๋อนี่ไง
ตรง มันจะเป็นข้างๆที่จะ
อ๋อเป็นไอติม
เป็นตลาดกลางคืนก่อนที่จะไปประตูท่าแพเนาะประมาณนี้เราก็จะมา
ไหนบัวลอย ไหนบัวลอย โนก็
ตามล่าขนมบัวลอยนั่นเองว่าเราอยากจะชิมเป็นคนชอบทานขนมบัวลอยนะผม
เขียนบัวลอยบัวลอย เดินไปก่อน
แต่เราไม่ได้ทานไข่นะขนมบัวลอยเฉย จะบอกว่า หาร้านยาก หมายถึงว่าหาร้านที่อร่อยอร่อยยาก แสนจะยากยากสำหรับข่อย นะครับผมแล้วก็ตามล่าไปเลย นะครับผมคือเราจะพามาเดินดูตลาดโต้รุ่งด้วย เป็นตลาดโต้รุ่งของกลางคืนเขาก็จะปิดประมาณก็ไม่ได้ว่าเชิงตลาดโต้รุ่งหรอกนะเพราะว่ามันจะปิดประมาณสัก
ที่มันน่าจะตรง
4 ทุ่ม5ทุ่มก็ปิดแล้วมันก็จะเริ่มวายนะครับผม อาหารการกินตรงนี้ก็คือฝรั่งเยอะมาก
เมื่อกี้นี่แหละ
แล้วก็ของกินถูกนะเป็นเมืองหลวง แทบจะเป็นเมืองหลวงก็ว่าได้เนาะของเชียงใหม่เนี่ย
พี่ว่าไหม เมื่อกี้นี่แหละ
แต่เป็นอาหารการกินที่ถูกถูกมากๆนะ
เนาะ ไป
ถูกจริงๆและแต่ราคาก็ยืนพื้นอยู่ที่50
จะเดินไปก่อนเหรอ
บาทนะครับผมประมาณนี้ ก็จะพามาให้ดูบรรยากาศรอบๆทีนี้เรามาดูกันมาลุ้นกันว่าเราจะเจอขนมบัวลอยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติที่นี่จะเป็นอย่างไรนะครับผมว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างไรนะผมซึ่งผมเป็นคนที่ทำคลิปก็เพื่อแบบเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำเนาะประมาณนี้ก็ ต้องบอกว่าขนมหวานเนี่ยมันเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหารเมนูอาหารต่างๆก็ช่างที่ผมได้รีวิวไป จะบอกว่ามันเป็นลิ้นใครลิ้นมันขอออกตัวไว้ก่อนนะลิ้นใครลิ้นมันแต่ละท่านชอบรสชาติไม่เหมือนกันอย่างผมที่ทำงานทำโรงทานเนี่ย100คนก็100รสชาติฉะนั้นแล้วเราต้อง มีความแบบ
ไม่มี
นะ
อันนั้นข้าวโพดอบ
ทำนองนี้แล้วกันเป็น จุดๆๆๆๆในฐานะที่รู้กันเองนะครับผมเพราะว่าแต่ละท่านจะชอบรสชาติไม่เหมือนกัน
เออข้าวโพดอบไม่มีร้าน นั้นเขาเขียนว่าบัวลอยด้วยเหรอ
แต่วันนี้ผมจะมาตามล่าขนมบัวลอยไข่หวานว่ารสชาติเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยแล้วก็ดูบรรยากาศไปเลยครับผมว่า
ก๋วยเตี๋ยว บัวลอย บัวลอยมันเป็นของร้อนใช่ไหมล่ะ อ๋อ งั้นก็ไปตรงนั้นแหละไปนั่งกินตรงนั้นไง
ส่วนตัวคือไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะ
แต่ว่าน้องไม่เห็นคำว่าบัวลอยไง
นะครับทีนี้ อาหารการกินมันก็จะมีหลากหลายทั้ง
เหรอ
อาหารทะลงทะเลนู่นนี่นั่นก็ว่าไปอะนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้รีวิวเนาะประมาณนี้ก็คือก็ดูตามภาพไปเลยคือของกินมันเยอะมาก
นี่เราก็เดินชิว
เยอะจริงๆมีหลากหลายเมนูทั้งเจไม่เจก็จัดไปเลยครับผมใครทานแบบไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกตามสบายเราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันเพราะทุกสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็เดินดูไปบรรยากาศก็ยังไง
ๆมันก็ได้มุมมองอีกแบบนึง ก็ไม่แพงนะ40 บาทไม่แพง
เปรียบเสมือนเป็นไดอารี่เป็นเสมือนกับ guideline เห็นไหมชามละ40บาทก็ยังมีเลยนะครับผมประมาณนี้ซึ่งเป็นอาหารที่ยืนพื้นแบบ
ค่าอาหารคือแบบ คือจริงๆมันก็ 35 40มันก็เอาอยู่นี่แหละแต่ว่าถ้าไหนที่มันน่าก็
มากๆนะครับผมประมาณนี้ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่
50 มันก็โอเค
ขนมหวานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก
ก็หลายคนก็มากินอะไรแบบนี้เหมือนกันเขาก็อยากเห็นแบบ
25 ขึ้นไปนะครับผมส่วนของกินก็อยู่ที่ 35-40เลยบาทขึ้นไปนะครับผมขึ้นอยู่แต่ละร้านก็จะมีอาหารตามสั่งโอ้มันมีของกินเยอะแยะมากมายที่ผมเห็นนะชิ้นละลูกชิ้น10บาทก็ยังมีนะครับผมเป็นแบบ
เป็นรสชาติอ่ะ พอไปข้างนอก ไหนมันก็
นะประมาณนี้ก็คือ เมื่อก่อนเราก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆแต่ปัจจุบันนี้เรามาเลิกได้เราก็เป็นต้องขอบคุณตัวเองเนาะการที่ทานมังสวิรัติทานเจทานเพื่อสุขภาพเป็นบางมื้อบางเวลาบางโอกาสก็เป็นการเพื่อสะสมเสบียงบุญของเราด้วย เดี๋ยวเราไปตามล่ากันก็ มันเป็นช่วงที่มันรู้สึกว่าวันนี้จะเป็น ค่ำคืนที่ เป็นค่ำคืนที่ใกล้จะได้บินแล้ว นะครับคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเตรียมบินแล้ว
นี่ไง
ยังบอกว่าประทับใจเชียงใหม่นะ
อ๋อ นี่ไงพี่
ซึ่งเป็นเชียงใหม่ที่มัน
เออ
ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเรื่องการกินน่ะครับผม อย่างอาหารเจก็2-3ทุ่มก็ยังมีขายอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ก็โอเคนะครับผมเป็นการท่องเที่ยวที่มันค่อนข้างที่จะโอเคอะประมาณนี้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ มันก็ยังใหม่ๆยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี่เรามาเจอแล้วของหวาน
เออ
อันนี้เป็นของหวานที่มีหลากหลายเมนูมากเลย
มีบัวลอยเลยถามดูซิมีบัวลอยไหม
นะครับผมแต่เรายังไม่ได้กิน เรามาตามล่าบัวลอยไข่หวานอยู่แต่เราไม่ได้ทานไข่หวานนะ
โทษนะครับมีบัวลอยไหมครับ
มีทั้งไข่เค็มไข่หวานแต่เราไม่ได้ทาน เราก็จัดมาชุดหนึ่งสิครับรออะไร
อ๋อ
นะครับผมเราก็ตามล่า
มีพี่
เดี๋ยวเราไปเจอแล้ว ซึ่งอยากจะบอกว่า ใช้ดุลพินิจเอาเนาะประมาณนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้
นะครับผม
มาตาม Google
ดูหน้าตาผมก็จะรู้เลยแหละว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแม่ค้าใจดีเป็นกันเองน่ารักนะครับผมประมาณนี้ครับผมเป็นบัวลอย
ของยังไม่เอา
บัวลอยใส่มะพร้าวด้วยก็ในราคาที่35 บาทเพราะว่ามันมีมะพร้าวไง
เอาแบบไม่
ถ้าเราไม่ได้ใส่
เอาบัวลอยแต่ไม่ใส่ไข่
มะพร้าวก็อาจจะราคาอยู่ที่ประมาณสัก20กว่าบาท25หรือ 30ประมาณนี้นะแต่เราได้ใส่มะพร้าวไปด้วยนะครับผมประมาณนี้
ใส่ครับ พี่เอาอะไร ไม่เอาเหรอ
อย่าง
ก็
ไม่กินเหรอกินเย็นๆไหมล่ะ
เ
คือจะบอกว่ายังไง
กินอะไรเย็น
มันมีความแบบ
ๆเอาอะไรเย็นไหม
คือบัวลอยของต้องบอกอย่างงี้แล้วกัน
เออ
มันจะหาของหวานที่อร่อย
ทับทิมกรอบ
เอออยากกินนะ
คือ
เอาไหม
เดี๋ยว
เพชรบุรีหัวหิน อร่อย คือมันมีความแบบ ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ก็แบบโอ๊ยฟินมากอะคือกินแล้วฟิน
น้ำขิงน้ำขิง
อ๋อจะกิน
แต่ว่ามาเชียงใหม่นี่คือแบบโอ๊ยฝืนกินมากต้องบอกว่าอย่างงี้มันเค็มอะมันพี่น้องเค็มน่ะพี่น้อง คือ
น้ำขิงตอนนั้นอยู่ตรงไหนนะ
อย่างผมอยู่อุทุมพรพิสัยผมก็ไม่ซื้อของหวานที่อุทุมพรพิสัยกินนะ
น้ำขิงอยู่ฝั่งนู้นฝั่ง
เคยซื้อครั้งเดียวจบเลย คือของหวานอะไรออกมาไปเค็มอะไม่เข้าใจชีวิตเลยอะคือนัวอย่างเดียว
ไปสิ
เนอะ
สงสารไต
เออเดินไปเลย
ต้องบอกว่าอย่างงี้คือใช้ดุลพินิจเอานะเค็ม ซึ่งอาจจะเป็นแบบว่าของหวาน คือลอดช่องเขาอาจจะมีความหวานอยู่แล้วแต่พอใส่กะทิไปเพิ่มเนี่ยมันก็เลยออกเค็มไงจริงๆแล้วต้องแบบตักๆซอฟต์ๆอะเนาะคือบางทีรีบขายไปหรือเปล่าอะไรเปล่าผมก็ไม่รู้อะนะแต่มันมีความเค็ม
เอาบัวลอยน้ำขิงครับ
เค็มอันนี้ไม่ผ่าน
ทานตรงนี้เลยเนาะ
คือไม่เอาเลยคือผมกินแล้วผมแบบคำเดียวผมก็แบบ
โทษทีคนละร้าน
คือจะบอกว่าฝืนกินเรารับธรรมะมาไงเราศึกษา ปฏิบัติบำเพ็ญถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราคงทิ้งไปแล้วอะแต่ตอนนี้เราทิ้งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการที่เรากินของแล้วทิ้งขว้างมันเป็นการไม่ถนอมบุญวาสนาของตัวเองนะครับผมเรากินอะไรเราเก็บกินให้หมดหมายถึงว่าต้องกินให้หมดซื้อมาต้องกินให้หมดเพราะว่ามันเป็นการถนอมบุญวาสนาตัวเองแต่ถ้าอยู่ตามสวนตามอะไรเนี่ยผมก็จะให้ไก่กาเป็นคนเก็บงานให้ผมประมาณนี้แต่ผมมากินน้ำเต้าหู้เจ้านี้อร่อย
บัวลอยน้ำขิง ได้ แล้วก็ขนมปังสังขยาเนาะ ขนมปังสังขยาชุดหนึ่ง
น้ำพี่ผมกิน เต้าหู้น้ำขิงเออ
ลูกเล็ก
อร่อยอะ อร่อยจริงๆผ่านแล้วก็ขนมปังสังขยาก็ผ่านเออเจ้านี้ผ่านอะจริงๆเจ้านี้ผ่านไม่รู้เจ้าอะไรนะเนี่ยผ่าน ผมก็จะเป็นคนพูดตรงๆนะไม่พูดอ้อมค้อมไม่พูดอะไรคือประมาณนี้ก็คืออันที่พอรักษาน้ำใจได้ก็ขอรักษาน้ำใจส่วนบัวลอยไข่หวานนี่ปรับปรุงเรื่องความเค็มหน่อยประมาณนี้แต่ มันก็ไม่แน่หรอกคืออาจจะ คือภาคนั้นภาคเหนือเขาอาจจะกินออกเค็มๆก็ได้เราก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะครับผมประมาณนี้คือแต่ละภาคกินรสชาติไม่เหมือนกันนี้เราพอเข้าใจนะครับผมเราจะมองด้วยความที่เข้าใจแต่สำหรับเราเราว่าเค็มเราไม่ผ่านแต่ ขนมปัง อันเนี้ยสังขยาอุ๊ยฟินมากแล้วก็ น้ำขิงบัวลอยน้ำขิงอร่อยอร่อยจริงๆคือชอบถ้าไปอีกจะไปกินร้านนี้อีกอร่อยนะครับผมอร่อยจริงๆคือประทับใจก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม ท่านใดไปทานอะไรในตลาดนี้แล้วอร่อยยังไงไม่อร่อยยังไงมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม มาบอกบ้างว่าบัวลอยที่ไหนอร่อยแล้วของหวานที่ไหนอร่อยนะครับผมมาบอกมาคอมเมนต์บ้างนะเจ้าเชียงใหม่ก็มาบอกกันได้นะเจ้าประมาณนี้ก็ใช้ดุลพินิจเอานะครับผมยังไงกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะผมแต่ว่าผมก็รีวิวในสิ่งที่ว่าผมเคยพบเจอเนาะ